สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้เบียร์อยู่ที่หน้าสรรพากรแล้วนะครับผมทุกคนนะฮะ เบียร์จะเข้าไปคุยกับเขาเจ้านะครับ ตามนัดนะครับนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ พอเบียร์เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงเบียร์จะมาอธิบายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะทุกคนเนาะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาลุ้นด้วยกันนะครับผมนะฮะ โอเค ถ้าถ่ายข้างในเข้าไปคือสิบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาถ่าย เดี๋ยวออกมาเบียร์จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ข้างในนะครับ
ดีนะ
ตอนนี้นะครับผมก็กลับมาบ้านก่อนนะครับผม เพราะว่าทางหัวหน้าไม่อยู่นะครับนะฮะ เบียร์ก็เลยสอบถามว่าเขาจะตรวจสอบทุกร้านหรือเปล่านะครับ เขาก็บอกมาว่าที่เขาตรวจสอบก็คือร้านของเรานะไปร่วมนะครับ โครงการนะครับ คนละครึ่งนะครับผม ไปร่วมกับโครงการคนละครึ่ง ทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ทางสรรพากรในตัวจังหวัด ในตัวอำเภอนะครับ แล้วก็เรียกเรานะเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าจริงๆ ร้านเบียร์นะ โดยตัวเบียร์นะยังไม่มีข้อมูลในสรรพากรนะครับ แต่ทีนี้พอเราไปสมัครโครงการคนละครึ่งนะครับ สมัครเป็นร้านค้า เขาก็เลยรู้ว่าเราเป็นร้านค้า ทีนี้เขาก็เลยเรียกเราไปสอบถามข้อมูลนะครับ ในเบื้องต้นที่คุยกันนะครับ เขาก็บอกว่าเขาจะดูนะครับ ในรายรับแต่ละวันของเรานะครับ แล้วก็รายเงินฝากว่าเราขายของได้เท่าไหร่ เขาจะดูแต่ราคาที่เราขายได้นะครับทุกคน แต่เขาไม่คิดแบบว่าเงินที่เราจะลงทุนนะครับ เขาจะเอาแต่รายรับที่เรามีรับเข้ามานะครับ ที่เบียร์สอบถาม แต่เราก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับ คุยกับเขาได้ ว่าเราเสียเท่านี้เราไหวไหม ถ้าเงินมันเกินกำหนดในการฝากเงินนะครับผม ตอนนี้เบียร์ก็มาเอาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบียร์มาเอา statement นะครับ statement ธนาคารนะครับ เพื่อจะเอาไปยืนยันให้กับทางสรรพากรดูนะครับ ว่าเรามีรายรับรายจ่ายตรงนี้ตรงนี้นะครับ ให้เขาเห็นเลย แล้วก็ในวงเงินของเรานะมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนบ่าย ตอนนี้หัวหน้าไม่อยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสออกมาเตรียมข้อมูลบางส่วนนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ เป็นยังไงเบียร์ก็จะอัปเดตให้กับทุกคนนะครับ แต่เขาบอกว่า ต่อไปนี้เขาจะเรียกเก็บกับทุกๆร้านนะครับ ทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้ามีรายได้สูงเขาจะเรียกเก็บนะฮะ เบียร์ก็จะบอกว่าร้านข้าวเหนียวแม่เบียร์เนี่ยเขาขายดีเหมือนกันนะครับ ก็มีรายวันหนึ่งก็หลายพันนะครับ ขายได้ขายดีเหมือนกันนะครับ ก็
แม่ วันนี้แม่บ่ฝากธนาคาร แม่จะใส่ไหฝังดินไว้
บ่ได้ เขาก็สิถามว่าแม่ขายได้มื้อจักบาท เออ
ขายได้ซื้อกินเมื่อไหร่ สิบ่เข้าธนาคารเลย
นะครับ เบียร์ก็จะ แล้วก็เบียร์ก็จะบอกว่าร้านพี่นัทขายทุเรียนนะครับ ขายทุเรียนก็ขายหมดนะครับ เบียร์ก็จะไปแจ้งเขาหมดเลยนะฮะ ถ้าเบียร์โดนทุกคนก็โดนเหมือนกัน <laughs> เอา อ่ะ แล้วตอนบ่ายรู้กันนะครับทุกคนนะฮะ คลายเครียดนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ